หมดกันดิ มาอีแม่เราไปตั้งต้นผักใต้ เดี๋ยวเดี๋ยว ผูกแขนพระ นี่ผู้ใด
ให้หนูน้ำแน่นี่
วิดีโอบ่
อันนี้พ่อเอาครับภาพนิ่ง
เปลี่ยนนามใหม่แล้ว ให้เฮาเอิ้นให้มันถูกเด้อบัด เพิ่นได้เป็น พระมหาปลัดแล้ว ให้เฮาก็เอิ้นให้มันถูกเด้อบัด ก็สิได้สู่ขวัญ บายศรีให้เพิ่น นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องญาติโยมตั้งอกตั้งใจ นะครับ ปริตวา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เสียเสียเสียตีกว่าพรวรเราพรแหวนนันวิเศษ อันนี้
ผู้ มีบุญทุกๆท่านนะครับที่จะเดินทางมาประกอบพิธีทางศาสนาทำบุญกุศลแผ่อุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้วายชนผู้เป็นบิดามารดาและผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งปวงหรือแม้แต่มาปฏิบัติธรรมนะครับในวัน พระวันธรรมสวนะนะครับมาฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับที่ศาลาธรรมแห่งนี้ สะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุละจีวลานิวลานิ
บังสกุลจิวลานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
มะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
วสิกปะทีปา ปานิ
วัติ
สะปะริวารานิ
สะปริวารานิ
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
อาวาเส
อาวาเส
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยังเตมาสัง
อะยังเตมาสัง
วสิกปะ
วสิกัปปะ
ทีปานัง
ทีปานัง
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ไว้ใน อาวาสแห่งนี้
ไว้ในอาวาสแห่งนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายเทียนพรรษา
แห่งการถวายเทียนพรรษา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษานี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ ยามิตร ชวลักษณ์ คุชดาพิพรหมนะครับ ลำดับที่7นะครับกัลยาณมิตรทองเปิ้ล หงชูตานะครับ ลำดับที่8นะครับกัลยาณมิตร พิกุลธนาลิกุลนะครับลำดับที่9กัลยาณมิตร ธีรวัฒน์โพสีขอเรียนเชิญครับ สำหรับเทียนดอกไม้ทุ่มนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานครับ
มาถวายได้ทุกรูปนะที่นั่งอยู่ข้างบนเนี่ยตรงสะดวกตรงรูปไหนก็เรียนเชิญเข้ามาด้านนอกด้วยนะด้านนอกนะโยม แม่ ที่อยู่ด้านนอกก็เรียนเชิญเด้อเขามาพี่โยมแม่บัดเนี่ย สาธุ มาเทียนถอดเทียนถวายผ้าป่า ฮะ โอ้อยู่วัดโนนสะอาด โอ้มา